ค้าขายสินค้าแล้วก็บริการอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเราเข้าใจกลยุทธ์การตลาดแบบ O to O เออหลายๆคนถามว่าโค้ชขาโค้ชขาเห็นโค้ชพูดถึง O to O มา สองสาม ปีแล้วเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับ O ตัวแรกเนี่ยก็หมายความว่าการทำการตลาดแบบออฟไลน์นะครับ O ตัวที่สองเนี่ยก็คือการทำการตลาดแบบออนไลน์ O to O ก็คือหมายความว่าจะทำ off หรือ on ก็สามารถทำได้ทั้งสองส่วน ทีนี้เนี่ยในการทำการตลาดออฟไลน์กับออนไลน์เนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า สำคัญไหมสำคัญนะครับ ในปีอะไรที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเน้นหนักไปในเรื่องของออนไลน์นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับมนุษย์เนี่ยอยากปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น อยากมีการนั่งพูดนั่งคุยเห็นหน้าท่าตา เพราะว่าการตลาดออนไลน์ก็รู้สึกหลอกลวงเยอะเหลือเกินนะครับ เขาเลยอยากที่จะซื้อสินค้าแล้วก็บริการของคนที่มีหน้าร้าน แล้วก็มีตัวตน แล้วก็อยากได้รับข่าวสารจากช่องทางออนไลน์ เพื่อที่จะได้มาศึกษาหาความรู้กระตุ้นการซื้อการขายเพื่อให้เกิดยอดจำหน่ายนะครับทีนี้เรามาดูเลยนะครับว่าปีนี้นะครับการทำการตลาดออนไลน์กับออฟไลน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญไหมนะครับปีนี้นะครับการตลาดแบบ O to O เนี่ยออฟไลน์กับออนไลน์ถือว่าเป็นเรื่องที่แยกกันไม่ได้ มันคือเป็นเรื่องเดียวกัน นึกภาพในใจนะครับถ้าวันนี้เนี่ยเราอยากจะซื้อสินค้าแล้วก็บริการสักที่หนึ่งเราเดินไปที่หน้าร้านครับเราก็จะเจอร้านเนาะแล้วเราก็จะไปเข้าไปซื้อสินค้าบริการ แต่พอเราหลังจากออกมาจากร้านนะครับเราก็ไม่ได้มีการติดต่อจากร้านเลย เพราะว่าเรามีหน้าร้านเราก็พูดคุยกันแบบออฟไลน์ อย่างมากก็จะโทรศัพท์ไปสั่งของเขาอาจจะมาส่ง แต่ถ้าเผื่อเราทำการตลาดออนไลน์ด้วยนะครับเขามาสแกนนะครับ คิว อาร์ code ของร้านเราออกไป เราก็ใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียในการติดต่อประชาสัมพันธ์กับเขา เขาก็ได้รับข่าวสารโปรโมชั่นนะครับการขอบคุณอวยพรวันเกิด สิ่งดีๆ กิจกรรมการดูแลตัวเองความรู้เขาก็จะรู้สึกประทับใจแล้วก็ loyalty นะครับกับร้านของเราภักดีต่อร้านของเรานะครับเป็นการกระตุ้นให้ลูกค้ากลับมาซื้อสินค้าแล้วก็บริการนะครับตลอดเวลา หรือแต่ถ้าวันนี้เรามีหน้าร้านที่ออฟไลน์แล้วดีแล้ว แล้วเรามีลูกค้าจำกัดครับเราไม่ทำการตลาดออนไลน์เพิ่มเลย ในตลาดออนไลน์เนี่ยเขาก็จะเห็นเราจากการโฆษณาในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วเขาได้เห็นได้เสพนะครับได้ตัดสินได้ทบทวนใคร่ครวญแล้วเขาก็จะเดินทางเข้าไปหาเราที่ร้านนะครับเพื่อตามไปดูเห็นไหมครับว่าร้านอาหารดังๆ สถานที่บริการดังๆ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่เขามาดูจากออนไลน์เนี่ยเขาปัก จี พี เอส เนี่ยครับตามไปถึงสถานที่นั้นเลย แล้วก็ไปซื้อสินค้าแล้วก็บริการ แปลว่าการทำการตลาดทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ปีนี้จะขาดไม่ได้นะครับใครที่มีออนไลน์มีร้านค้าออนไลน์ก็ควรนะครับที่จะมีหน้าร้านออฟไลน์นะครับให้เขาได้เห็นนะครับช่องทางการจัดจำหน่าย เพื่อให้เขาเนี่ยได้มีความไว้วางใจนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ซี อี โอ แบรนด์เองนะครับในเรื่องของ Product แบรนด์เอง แล้วก็ตัว Company แบรนด์เองถ้ามีมีหลักฐานด้วยนะครับก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความมั่นใจ แปลว่าการ